เฮ้ ชาวโลก วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแบคทีเรียที่ทนทานที่สุดในโลก กอไก่ล้านตัวเลย และมันยังมีคุณสมบัติที่ฟื้นฟูตัวเองได้อีกด้วยนะ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย หากคุณคิดว่าเจ้าหมีน้ำตัวน้อย หรือ Tardigrade คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เพราะในตอนนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีความสามารถเหนือกว่านั้นมาก เนื่องจากว่ามันมีพลังพิเศษในการซ่อมแซมตัวเองได้ราวกับวูล์ฟเวอรีน ชื่อของมันก็คือ Deinococcus radiodurans แบคทีเรียที่ถูกบันทึกเอาไว้ใน Guinness Book ว่าเป็นแบคทีเรียที่ทนทานที่สุดในโลก ย้อนเวลากลับไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแบคทีเรียทรงกลมสีแดงชนิดนี้ ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อ Deinococcus radiodurans หลังจากที่พวกเขาได้ตรวจสอบเนื้อบดบนกระป๋องที่เสียแล้ว แม้ว่าจะผ่านการฆ่าเชื้อโดยการฉายรังสีแล้วก็ตาม ในเวลาต่อมา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าแบคทีเรียชนิดนี้มีความสามารถทนปริมาตรรังสีที่ทำอันตรายต่อมนุษย์ได้ถึง หนึ่งหมื่น เท่า ในขณะที่หมีน้ำตัวน้อยสามารถทนได้ประมาณ หนึ่งพัน เท่า เนื่องจากมันมีพลังพิเศษที่สามารถซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสียหายได้ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง ศาสตราจารย์ไมเคิลดาลี จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐมอนทานากล่าวว่า ดี เอ็น เอ ของมันเสียหายเมื่อโดนปริมาตรรังสีที่สูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนแลก ดี เอ็น เอ ของมันถูกตัดจนหมด มีชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ชิ้นต่อเซลล์ แต่ทั้งหมดจะฟื้นฟูตัวเองได้ ภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่การทนทานต่อรังสีไม่ใช่สิ่งเดียวที่แบคทีเรียชนิดนี้ทำได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่เลวร้ายได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแห้งแล้งที่รุนแรงเป็นเวลานาน การขาดสารอาหารอย่างสมบูรณ์ อุณหภูมิที่สูงจัด หรือแม้แต่ในสภาวะสุญญากาศในอวกาศที่ว่างเปล่าก็ตาม มันก็ยังสามารถทนทานและอยู่รอดได้ ในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ได้มีการนำแบคทีเรียชนิดนี้ขึ้นไปทดสอบที่สถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งพบว่ามันสามารถอยู่รอดในอวกาศได้อย่างน้อย สาม ปี แบคทีเรียได้มีการพัฒนาปุ่มบนผิวของมัน หลังจากได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมในอวกาศเป็นเวลานานหนึ่งปี นั่นหมายความว่าเจ้าแบคทีเรียชนิดนี้ได้สนับสนุนทฤษฎีของแพนสเปอร์เมีย ซึ่งเป็นสมมติฐานที่ว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ทั่วจักรวาล โดยมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ความสามารถที่โดดเด่นของแบคทีเรียชนิดนี้ คือการทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และยังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ จนมันถูกนำมาศึกษาอย่างกว้างขวาง โดยนักชีววิทยาและนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลก มีความหวังว่าจะปรับกลไกการอยู่รอดของมันให้เข้ากับมนุษย์ โดยมีการวิจัยเกี่ยวกับจุลชีพที่อาจนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในการแพทย์ เพื่อปกป้องผู้คนจากผลลัพธ์อันเลวร้ายของพิษจากรังสี ท้ายที่สุดนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่อาจระบุได้ว่าที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของแบคทีเรียชนิดนี้คือที่ไหน เนื่องจากมีการค้นพบพวกมันในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ในมูลช้าง ในหินแกรนิต ในหุบเขาอันแห้งแล้งของทวีปแอนตาร์กติกา หรือแม้แต่ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หลายสิบปีหลังการค้นพบ Deinococcus radiodurans มันจึงถูกบันทึกว่าเป็นแบคทีเรียที่ทนทานที่สุดในโลก หลายคนได้ยกย่องว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่อึดที่สุดในโลก โดยมีการตั้งชื่อเล่นให้กับมันมากมาย เช่น superbug และโคนัน the Bacteria แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับแบคทีเรียที่ทนทานที่สุดในโลก อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ